เป็นคลิปต่อเนื่องนะครับ เนื่องจากว่า ผมบันทึกด้วยกล้องถ่ายรูปธรรมดานะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะ บันทึกได้ขาดตอนนิดหนึ่งนะครับ ผมจะให้ดูท่านดูนก นะครับ จากการเรียก นะครับ ที่ท่านเห็น นะครับ จะเป็น นกที่ ได้ยินเสียงนะครับ เข้าใจว่าตอนนี้ขณะนี้เวลาประมาณ 5 โมงซึ่งปกติ ตอนนี้นกยังไม่ผ่านเส้นทางนี้นะครับ แต่พอเราเปิดเสียงนี้ปรากฏว่ามากันค่อนข้างหนาแน่นทีเดียว นะครับ เป็นตัวที่น่าลองอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับ SLR-1000 นะครับเป็น ลำโพงสำหรับดึงนกไกลเป็นบาซูก้า นะครับ วันนี้ที่ผม test ให้ทุกท่านดูเป็นการ test ในระดับที่ไม่สูงนะครับ เป็นระดับพื้นดินปกตินะครับ แต่ตั้งวางเอียงประมาณ เฉียงประมาณ 45 องศา นะครับ ซึ่งถ้าท่านไปนำไปใช้ก็สามารถไปวางติดกับ ข้างตึกนกหรือบ้านนกนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือวางไว้บน ดาดฟ้านะครับสำหรับดึงนกไกลได้ ดีมากทีเดียวนะครับ เป็นที่นิยมมากนะครับตัวนี้